คุณจะได้สิ่งที่คุณเสียไป โดยไม่ควรจะเสียกลับคืนมา เพราะกฎแห่งกรรมหรือเปล่านะคะ คนที่มาดูคลิปนี้สูญเสียหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของคุณ โดยที่คุณไม่สมควรจะเสียให้กับคนชั่วคนเลวที่มันคดโกงคุณไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงินทรัพย์สินบ้านที่อยู่อาศัย โอกาสในการทำงานความเจริญรุ่งเรืองหรือการเรียนค่ะ มาดูกันค่ะว่ากฎแห่งกรรมจะนำมาคืนคุณในปีนี้หรือเปล่านะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้าหัวกลับ กฎแห่งกรรมจะนำมาคืนให้คุณแน่นอนนะคะ เป็นไพ่หัวกลับแสดงว่าเป็นการเอากลับคืนมา จะเริ่มต้นเร็วๆนี้นะคะ เป็นไพ่ของการเริ่มต้น เริ่มกฎแห่งกรรม เริ่มทำงานแล้วนะคะ จะนำคืนมาให้คุณอย่างแน่นอน ใบที่สองนะคะ หกดาบหัวตั้ง หกดาบคือไพ่แห่งการแก้ปัญหา จะมีคนมาช่วยคุณนะคะ เป็นไพ่พายเรือไปหาฝั่งใน Rider Waite นะคะ มีคนมาช่วยคุณทำให้ปัญหาทุกอย่างคลี่คลาย คุณจะได้กลับคืนมานะคะ เปิดอีกใบนะคะ ไพ่ Seven of Cups หัวกลับค่ะ คือมันจะกลับมานะคะ สิ่งที่คุณเสียไปนี่มีมากกว่า แปดอย่างนะคะ เกินนะคะ เกินแปดอย่าง เพราะว่าไอ้ใบแรกเนี่ยหนึ่งไม้เท้ากลับมาอันนึงแล้ว ยังมีอีกเจ็ดอย่างที่กำลังจะตามมานะคะ ให้คุณรอรับได้เลยนะคะ กฎแห่งกรรมจะเอามาคืนให้คุณอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน ทรัพย์สิน ความรัก การเรียนการงาน ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต โอกาสทางการงานทางการเรียนที่สูญเสียไปนะคะ ไม่มีใครเอาของเราไปได้โดยที่เราอ่ะ ไม่สมควรจะเสียนะคะ อาจารย์เคยโดนมาแล้วนะคะ แล้วหลายๆคนก็เคย มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ไปสอบคณะแพทยศาสตร์ แล้วตกสัมภาษณ์โดยที่ไม่มีความผิดนะคะ หลังจากนั้น เก้า ปีต่อมาเนี่ย พ่อของเด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ย ได้บ้านใหม่ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ราคาเนี่ยลดลงเยอะเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีมันเป็นเศรษฐกิจที่เกิดจากต้มยำกุ้งอะค่ะ ทำให้บ้านเนี่ยหลุดดาว ทำให้พ่อของเด็กผู้หญิงคนนั้น ซื้อบ้านได้ในราคาที่ถูกกว่าราคาปกติเยอะมากนะคะ แล้วเป็นยังไงรู้ไหมคะ เลขที่บ้านนั้นนะคะ มันเป็นเลขเดียวกับรหัสคณะที่เด็กผู้หญิงคนนั้นไปสอบ แล้วตกสัมภาษณ์ค่ะ อันนี้เป็นสิ่งยืนยันเลยนะคะว่าอะไรก็ตามที่เราไม่สมควรจะเสียเนี่ย เมื่อเวลาผ่านไปพอสมควรแล้วกฎแห่งกรรมจะไปเอาคืนมาให้เราเองค่ะ ส่วนคนที่ทำผิดทำชั่วนะคะ เขาไม่พ้นกฎแห่งกรรมหรอกค่ะ เขาต้องได้รับกรรมอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าคุณคิดว่าพลังงานนี้เป็นของคุณ เป็นเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ คุณจะได้รับการชดใช้คืนจากกฎแห่งกรรมจริงๆนะคะ ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายค่ะ และถ้าใครมีพลังงานใกล้เคียงกับคุณ ให้คุณแชร์กระจายไปให้เขานะคะ ถ้าอยากเจออาจารย์อีก กดใจ กดติดตามอาจารย์ อาจารย์จะขอบพระคุณอย่างมากนะคะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนานะคะ ทุกภพทุกชาติไปเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ